สวัสดีครับวันนี้นะผมช่างตัวนะครับเดี๋ยวนี้นะผมพามาดูครับกับตัวเจ้า bm นะครับตัวนี้เป็น f 0 1หนึ่งครับเดี๋ยวนี้นะครับเรามาแปลงโฉมรถคันนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ครับคุณผมช่างโบ๊นะครับอ่าข้างหลังผมนี่ครับก็คือเสร็จเต็นที่เรียบร้อยครับตัวนี้นะครับเป็นบ m นะครับ F อฟสูงหนึ่งครับก็หลังจากคลิปที่แล้วที่เราดูก่อนติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะว่าโฉมใหม่หล่อขนาดไหนนะครับผมอ่าที่เราเห็นตัวนี้นะครับก็คือวงแหวนนะครับรูปแบบใหม่นะครับตัวที่เรียกว่าอเวนท์ดอร์นะครับก็คือใส่ใหม่นะครับพร้อมกับตัวกรอบเลนไปหน้าใหม่นะครับอันนี้ดูรถดูหรูดูสวยขึ้นมาเลยครับพร้อมกับ ตัวชุดเลนอัปเกรดความสว่างนะครับตัวนี้เป็นไบเบีมนะครับเป็นไบ l อลดีรุ่น B10 นะครับ65วัตต์นะครับเปิดไฟครับอ่านี้จะให้แสงที่คมชัดนะครับก็คือทํางานไวนะครับเปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับก็คืแสงครับอาี้อแตกต่างนะครับสูงครับไบเอลดีตัวนี้มีสูงต่ำในตัวเหมือนเดิมนะครับลดแสงผ่านครีนะครับ ชัดเจนมากนะครัรลองปิดครับเปิดครับต้องรอนะครตอนนี้มาไวนะครับโอเคก็สําหรับเคสนี้นะครับก็จบสวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปส่งรถกับลูกค้านะครับก็ยังไงฝากติดตามนะคะพีดีพรีเมียมมอเตอร์ซีนอนนะครับได้ทุกสาขานะครับวันนี้ผมร้างโบสถ์รีวิวนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ